เอาละครับ ทั้งหมดมี32คนนะฮะมีอยู่7ตี้เต็มๆนะฮะ8ตี้เต็มๆแล้วก็เศษอีกประมาณ3ตี้ครับผม แล้วเกมมาสเตอร์ยังไงที่ว่าตัวเองตึงๆฮะเจอคนดูพี่เข้าไปเล่นไม่ออกด้วยนะฮะตอนนี้แล้วยังไงแปะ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 เอาละฮะยังไงฮะ เฮียบอกโอ้ยคิว3อาร์มันไปร่วงอะไรตรงนั้นมา แล้วยังไงเฮียกระโดดต่อยเปิดโคโน่ เป็นไงและเรียบร้อยฮะหัวปอนเก็บไป1ฮะ โอ้ยอยู่กับตี้ไอปอนเหรอเนี่ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะแล้วปอนเก็บไป3ฮะตอนนี้ ไม่ใช่ว่ะอันนี้ปอนเก็บไป3ฮะโอ้โหหอดูดาวนี่ปอนกำจัดหมดฮะแล้วมาดูทางด้านตี้ที่2ทันเอฟ กำลังสเปรย์นัวกันอยู่ตรงกลางแม่น้ำ เอายังไงฮะ FY บิน กำลังสโคปสับสโคปแล้วไอ้กระต่ายนะคอปปี้เดอะพิม ยังไงฮะกำลังม้วนตัวแล้วก็จะรอจังหวะยิงฮะในไงครับวิบปั๊บวิบปั๊บแล้วเก็บไป1ฮะเก็บไป2คนแล้วฮะคอปปี้ เอาครับแล้วยังไงฮะ มาดูทางด้านนมสดฮะ <laughs> อยู่หอนาฬิกาฮะฉันรักเธอก็ต้องเบี่ยงออกมาชุบ เอาแล้วยังไงสแนปยิงปอนหรือเปล่าแล้วปอนสวนมาอย่างนี้เอาแล้วยังไงแล้วยังไงฮะ โอ้โหเกือบตายฮะ ต้องหนีนะต้องหนี เอาที่ไหนมันไปบวกกันแม่น้ำอ้าวเหลือเกมมาสเตอร์ฮะ เหลือคนเดียวฮะที่ว่าตึงก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดหน่อยทีครับ <laughs> แตกหมดและเรียบร้อยฮะโอ้โหเกมมาสเตอร์ เจอคนดูพี่ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะโดนเก็บไปหนึ่งแล้วก็โดนสังหารอีกหนึ่งฮะ โอ้โหแล้วก็โอ้ยยิงยับยับครับโอ้ยขอบ โคบายตัวนี้ยิงยับยับฮะแล้วก็เหมือนจะเจอคนสับสไนด์ฮะ เอาละฮะ ต้องใจเย็นนะจังหวะนี้ เอา และเรียบร้อยฮะเขาไปเก็บไปอีกหนึ่ง เฮ้ย เหนือฟ้ายังมีฟ้าที่เขาพูดไว้ฮะ เอาฮะ เอาฮะเอาฮะแล้วเหมือนจะเจอเกินปุย มุยเกินปุยมุยแล้วก็โดนชนปิวไปแล้ว <laughs> นอนตายอย่างอนาถครับ โอ้ช็อตเมื่อกี้คือชนปั๊บยิงลอยกลางอากาศเลยฮะ เอาแล้วเอาแล้วฮะเหมือนตีปอนจะเจอศึกหนักฮะปอนโอ้โหกระโดดใส่หัวอย่างนี้และเรียบร้อยฮะ เหลือใจเกเรทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้ เพื่อนโดนยิงขนาดหนักฮะใจเกเรเต้นอยู่ฮะแล้วก็เก็บเหรียญเก็บอะไรใจเกเรต้องไปชุบเพื่อนหรือไม่ก็ทำทรงตึงเล่นเองคนเดียวฮะ ครับท่านเอฟแล้วก็เหมือนจะเจอคนตรงนั้นแล้วก็กระโดดลงทำไมนะครับเอ้ย แล้วก็โดนเก็บไปหนึ่งฮะใจเกเรโอ้โหกระโดดลงทำไมครับนั่น เอาแล้วมีคนกระโดดปิ้ว และจังหวะนี้สเปรย์ยิงไปฮะ เอายังไงท่านเอฟ อย่าลืมนะว่าเขามีเพื่อน อย่าลืมนะครับเอาท่านเอฟบอกหงางระเบิดแล้วก็ปาไปจังหวะนี้โดนแน่นอนนะเอา ไม่โดนนะฮะ มันไกลไป ท่านเอฟบอกเรียกเพื่อนกำลังเสริมมาแล้วกระโดดสแนปจริงแล้วเข้าหัวไป แล้วก็เรียบร้อยฮะ1คิวฮะ โอ้โห โคบาย และเรียบร้อยฮะตีปอนแตก ไม่ต้องสืบเลยฮะ เอาแล้วโคบี้ยิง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 แบบ ไม่มีอะไรมาขวางกั้น เอาแล้วฮะเราก็ยิงอีกยิงยิงยิงอีกยิงอีกยิงอีกตายตายไม่ตายอะไรยิงอีกโดนยิงจากข้างหลังอีกตายตายตายอุ้ยเลือดมันเด้งเร็วมากเลยเฮ้ย เกินปุยมุย เลือดเด้งอย่างเร็วเลยเจ๊เจ๊แบบดุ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 บอ่ะ เอาเหมือนท่านเอฟจะล้มแล้วเหลือโคบี้คนเดียวแล้วตอนนี้ โคบี้แบบเลือดเด้งแบบเลือดเด้งโหดมาก เอาละฮะก็ทำการโถมโคบี้มาโคบี้จะรอดหรือเปล่าคนเดียวจะเฮดแทร็กได้หรือเปล่าเรียบร้อยฮะไม่รอด โดนยิงแสงหน้าไปอย่างนี้ตายแน่นอน ฮะนี่ก็เหลือ3ตี้ฮะ ตี้ที่ว่าแบบจับตาดูตายไปแล้วฮะเผือแป๊บเดียว นะเหลืออยู่เอาไอ้ลูกยังอยู่ฮะลูกยังมีชีวิตอยู่วะเนี่ย เหลืออยู่9คนนะฮะน่าจะ2ตี้กับเศษ1เอาละฮะตอนนี้77ก็ทำการวิ่ง ฟาร์มของน่าจะฟูกันแล้วน่าจะวิ่งหาคนแล้วตอนนี้ฮะ เอาละฮะตี3กับตี6กับตี10ใครจะอยู่ใครจะไป มาดูกัน ฉันรักเธอฮะแอบสเกลอยู่ตรงนี้ฮะ นมสดฮะก็ได้เอารถมอเตอร์ไซค์พังฮะเซ็งเป็ด เอาละฮะฟันโอฮะตัวนี้ เหมือนจะอยู่คนละฝั่งกันเลยนะกับตี้ที่ ราชาหมูกรอบนะฮะ จะต้องดันเข้าวงไปนะครับเนี่ย ราชาหมูกรอบพยายามที่จะคุมวงฮะแล้วนมสดเจอสเปรย์มาจากด้านหลัง ด้านหลังไม่ใช่ใครอื่นนะไอ้ลูปแน่เลย เอาละฮะ จังหวะนี้จะเป็นยังไง เอาละฮะ มีคนตายไปหนึ่งฮะ นมสดตายไปหนึ่ง เดี๋ยวฉันรักเธอ พี่สร้างอีกไหม ไม่รู้เหมือนกันฮะ เดี๋ยวรอดูเลยรอดู มีคนสร้างห้องอีกหรือเปล่า เอาละหลงไปหนึ่งฮะ ชิบหายแล้วฮะ ราชาหมูกรอบ มันวิ่งดันมาแล้วฮะ ตอนนี้ แล้วสับสนยิง สับยิง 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 ยิงไม่ออก บอกไม่ถูก แล้วเหมือนจะมีคนมาชาร์จนะเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ น่าจะเป็นตี้ฟันโอนะฮะ ที่จะชนะไปในเกมนี้ เกินไปมุย เกินไปมุยโอ เอาละฮะ มาดูฮะ มาดูกัน เหลือ4กับ2แล้วตอนนี้ ทางด้าน โอ้โหล้มไปหนึ่งฮะ เหลือแค่ฉันรักเธอ รักนะจุปุ แล้วยังไงฮะ วางระเบิดไว้ฮะตรงนี้ แล้วยังไง กำลังวิ่งหาคนสุดท้ายอยู่ตอนนี้ มันจะไปอยู่ไหนเนี่ย เกินปุยมุย เอาละฮะ แล้ววิ่งสับสับ แล้วยังไง เหมือนจะเจอแล้วเลยจริงแป๊ะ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 577 77นี่กระโดดตั้งไอ้วอ และยังไงฮะ และเรียบร้อยฮะ โอ้โห เจอซ้ำศพไปด้วย และเรียบร้อย ตี6เป็นฝ่ายชนะไป นะฮะ ก็รวมๆแล้วเก็บไปทั้งหมด16คนเลยนะครับ โอ้โห แบบโคตรตึง